สวัสดีนักเรียนนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอเฉลยแบบฝึกหัดนะครับที่ครูจะทำทุกๆ part เลยนะครับทุกๆข้อทุกๆแบบฝึกหัด เรามาถึงใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ EP นี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว มาเริ่ม ทำโจทย์กันพร้อมๆกันเลยนะ ข้อแรกนะครับโจทย์ก็ถามว่า เติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายติ๊กถูก ในช่องว่างนะครับ ในจออาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับแต่จะมีช่องว่างตรงนี้ ช่องสี่เหลี่ยม จะมีช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ในช่องนี้นะครับ ในจอจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แบบฝึกหัดที่ 1.3 ครับเป็นแบบฝึกหัดเรื่องของ ตัวประกอบ นะครับ ตัวประกอบ จำนวนเฉพาะและก็ตัวประกอบเฉพาะนะครับ จะอยู่ในเรื่องนี้นะครับซึ่งเราก็เรียนกันไปในชั้นเรียนแล้ว นะครับแต่เรายังไม่เคยได้ทำแบบฝึกหัดกันเลยใช่ไหมวันนี้ก็ เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับมาดูที่ข้อแรกนะครับตัวประกอบทั้งหมดของ17ได้แก่อะไร ครูถามก่อนนะครับว่า17เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไหม ที่เราท่องไปทั้งหมด25ตัว1ถึง100นะครับมีเลขอะไรบ้าง จำได้ไหมครับ ถ้าเราได้ท่องนะครับเราจะรู้ทันทีว่า17คือจำนวนเฉพาะ ซึ่งครูบอกไปแล้วนะครับว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบแค่2ตัวถูกไหม ก็คือ1และก็ตัวมันเองนะครับ ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ17ก็คือ1และ17นั่นเองนะ และเขาถามต่อนะครับว่า17เป็นจำนวนเฉพาะไหมให้เราติ๊กถูกคำว่าเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่า17มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และตัวมันเองทีนี้เราให้เหตุผลหน่อยนะครับ ให้เหตุผลซิว่าทำไม1ถึงเป็น จำนวนเฉพาะนะครับ เขียนเลย เพราะว่ามี ตัวประกอบ เพียง2ตัว นะครับ ก็คือ1แล้วก็ตัวมันเองคือ17นะครับ ข้อแรกตอบแบบนี้นะครับโอเคนะ ทีนี้มาที่ข้อที่2เลยนะครับข้อที่2นะโจทย์เขาถามว่า ตัวประกอบทั้งหมดของ26ได้แก่อะไรบ้างอ่ะเรามาหาตัวประกอบของ26ก่อนครับ วิธี ที่ครูให้หานะถ้าเรายังจับคู่ไม่เป็นนะครับ ให้เขียน26ตรงนี้นะครับ ก็ลากลงมา จับคู่ของมัน1คู่กับตัวมันเองคือ26 2คู่อะไร2คูณอะไรได้26 2 1 2 2 3 6นะครับ3ได้ไหม3 8 24ไม่ได้4 4 6 24 4 7 28ไม่ได้5ไม่ได้6 6 4 24 6 5 30ไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ26มีอะไรบ้าง ตอบนะครับ1 2 13และสุดท้ายคือตัวมันเองคือ26นะครับ แล้วทีนี้นะครับ26เป็นจำนวนเฉพาะไหม คำตอบคือไม่เป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่า26มีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวนนะครับให้เหตุผลนะเพราะว่า26เนี่ยมี ตัวประกอบ มากกว่า2จำนวน นั่นเอง โอเคไหมครับ ข้อ2ตอบแบบนี้นะครับ ต่อไปข้อที่3นะข้อที่3ข้อที่3นะครับตัวประกอบทั้งหมดของ33มีอะไรบ้าง มี1คู่กับตัวมันเองคือ33 3คู่กับ11มีแค่นี้นะครับ33หาตัวประกอบได้มีทั้งหมด4ตัวคือ1นะครับ3นะครับ11แล้วก็ตัวมันเองคือ33ทีนี้ครูถามนะครับว่า33เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นนะครับไม่เป็น เพราะอะไร เพราะว่า33มีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนั่นเองให้เหตุผล มากกว่า 2จำนวน นะครับจำนวนเฉพาะจะมีตัวประกอบแค่2จำนวนนะครับก็คือ1แล้วก็ตัวมันเอง นะครับอ่ะโอเคนะข้อ3ผ่าน ต่อไปข้อที่4ตัวประกอบทั้งหมดของ89ได้แก่ อะไรบ้าง ผู้ถามก่อนว่า89มันใช่จำนวนเฉพาะไหมเนี่ยที่เราท่องมา ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ใช่ปะ83 89อ่ะ83 89ใช่นะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ89ก็มีแค่2ตัวก็คือ1แล้วก็89นะครับ อ๋อ89นะครับ ดังนั้น89ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะเรา ท่องมาแล้วนะ25จำนวน89เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เพราะว่า89มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1แล้วก็89หรือว่าตัวมันเองนั่นเอง ให้เหตุผล มีตัวประกอบ นะครับคือ1แล้วก็ตัวมันเองคือ89โอเคไหมครับ ข้อ4ตอบแบบนี้นะครับ ข้อ4ตอบแบบนี้ อ่ะต่อไปนะครับไปแบบฝึกหัด ข้อต่อไปข้อที่2นะครับ2ใหญ่ นะแบบฝึกหัดข้อที่2ใหญ่ ข้อนี้ เรามาดูโจทย์นะครับโจทย์เขาถามว่าระบุว่าจำนวนนับที่กำหนดเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ โดยให้เขียนเครื่องหมายติ๊กถูกลงในตารางพร้อมแสดงเหตุผลนะครับ เรามาที่จำนวนแรกนะครับ19เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นไหม เป็นนะครับ19เป็นจำนวนเฉพาะเหตุผลล่ะ เพราะว่า19มีตัวประกอบ2ตัวนะครับ เพราะว่า19มีตัวประกอบ2ตัว จำนวน นะครับก็คือ1แล้วก็19อันนี้คือเหตุผลนะครับ เห็นไหม อันเลขต่อไป21เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็น เพราะว่า21มีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวนใช่ไหม มีตัวประกอบ กี่จำนวนนะ21 21 1 21 3 7นะมีตัวประกอบทั้งหมด4จำนวน คือ 1 3 7 แล้วก็21นะครับ โอเคนะ 59เป็นจำนวนเฉพาะไหม เห็นเปล่า59เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่า59มีตัวประกอบ2ตัว มีตัวประกอบ2จำนวนก็คือ1แล้วก็59นั่นเองนะครับ โอเคนะต่อไป73เป็นจำนวนเฉพาะไหม73 71 73 79เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเป็นจำนวนเฉพาะนะ73เพราะว่า73มีตัวประกอบ2ตัวเหมือนกัน คือ1แล้วก็73นั่นเองนะครับ ข้อที่5ข้อที่5 5ย่อยนะครับข้อที่5ย่อย87เป็นจำนวนเฉพาะไหม เลขนี้เรามักจะผิดกันบ่อยนะครับตัวนี้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เพราะอะไร87นี่3 2 6นะครับ3 9 27นะครับ87มีตัวประกอบ4ตัวนะครับ จำนวน คือ 1 3 29แล้วก็87นะครับ โอเคไหมนะครับ สำหรับข้อ2ใหญ่เฉลย เป็นแบบนี้นะครับ ข้อสุดท้ายและข้อ3จำนวนนับตั้งแต่1ถึง100มีจำนวนเฉพาะกี่จำนวนอะไรบ้างอันนี้เราสอบไปหลายครั้งแล้ว แล้วเราก็ท่องกันหลายครั้งแล้วนะครับ เรามาเริ่มเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จำนวนนับตั้งแต่1ถึง100นะครับมีทั้งหมด 25 จำนวนนะครับ เริ่มนับเลยนะครับ จำนวนแรกนะครับ 2 คือ 2 3 5 7 11 นะครับ 13 17 19 23 29 31 37 41 41 43 47 นะครับ 53 59 61 67 71 73 79 83 89 และ 97 นะครับ มีทั้งหมด 25 ตัวตามนี้เลยนะครับ เราท่องกันไปหมดแล้วนะ มีทั้งหมด 25 ตัวนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาติดตามกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ